องค์การบริหารส่วนตำบลเด่นลาด ร่วมกับพี่น้องบ่อพันขัน ภูมิใจเสนอ เรือคู่ชิงชนะเลิศ ประจำสนามบ่อพันขัน ประจำปี 2566 ได้แก่ เพชร ภูคำ พบกับเรือเทพเนรมิต ขอเชิญท่านติดตามรับชมได้ณบัดนี้
ในปีพ.ศ. 2476 ที่เกาะมาเก๊าฮ่องกง ยังมีคนถือหวย51อีกด้วย
ข้าบอกเจ้าแล้ว
อ้าวใครนั่งไหคนถือเลขสละละ เฮ้อ รอบสุดท้ายท้ายสุดมาแล้ว
มาแล้วจ้า
เอาเลยเว้ยเอาแล้วว่าตอนนี้มาดูว่าเที่ยวที่สำคัญกับรอบชิงชนะเลิศประเภท40 ฝีพายที่สนามดีมีคุณภาพตำบลเด่นลาดอำเภอหนองหินจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำสนามบ่อพันกันออกมาก็สดใสซาบซาว่ากันมาที่ว่าใครจะไปใครจะอยู่เรือที่ประธานประดามีนะว่าเทพเนรมิตจะได้ทีได้ทีหนึ่งหรือไม่ว่าวันนี้เจอใครไม่เจอนั้นไม่เจอกับเทพภูคำเริ่มสลับตับต่อกันมาชนิดที่ว่าหัวต่อหัวตาต่อตาผาต่อผาหัวเริ่มสาดท้ายเริ่มสักเสียงพนักสนั่นหวั่นไหวเอาเลยเว้ยหัวพยักลายถ่ายก่อนจนสลัดเริ่มอัดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มขยี้กันมาหนักๆแล้
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เข้าสู่จุดที่สองกับเทพเนรมิตร่องน้ำสิงห์แล้วเจอกับเพชรภูคำร่องน้ำแดงตอนนี้เบียดแสงมาโอ้โหไม่ได้เปรียบเสียงเลยตอนนี้เทพเนรมิตจับอยู่นิดๆจะหนีตามร่องของตอนนี้เพชรภูคำเบียดขึ้นมาเบียดจริงว่าเทพเนรมิตจะตีเทพเนรมิตจะตีจะหนีไปไหนเพชรภูคำเบียดจริงเพชรภูคำโอ้โหเพชรภูคำก็ไม่มีการล้างพายไม่มีการลดลงมาสองใส่ตะโกงอยู่ตัวอีกประมาณ100ก็ไม่จะเข้าถึงใจดูดีๆแล้วครับท่านผู้ชม
ว
แม่ไม่มีคำว่าถอดใจแล้วสำหรับเพชรภูคำคำว่าถอดใจไม่มีลูกผู้ชายคนนี้พยายามขยับมาพยายามขยับตามมาขยับตามมาติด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 สุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือ รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างเรือเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงินครับพบกับเรือเพชรภูคำร่องน้ำสีแดงผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพเนรมิตเป็นฝ่ายชนะครับ
ประกาศไปถึงเจ้าของบัตรประชาชนนะครับ